กดซับซะ
プレスサポート。
あの交差点でみんながもしスキップをして。
ตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้มันจะตีเราไม่ได้มันจะตีเราไม่ได้
ต้องพ่อมึงสิไอ้เหี้ยโคตรขี้โม้เลยไอ้สัตว์ เอออันละ หนึ่งสองไม่พูดดีกว่าเขินอาย
ปัง อืม
อะไรนะ
ไปได้
ทำไมพูดดีกว่าเขินอาย
เออ
<laughs> เฮ้ยวันนี้ทำไมเขินอะรู้สึกอยู่ๆก็เขินอะ เหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ๆก็รู้สึกเขินอ่าฮะ
อะไรนะ โอ้เขินจังไม่เปิดแล้วไอ้เฮียรายการหัวควยเนี่ยไอ้เฮีย ไม่เปิดแล้วดูไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม
อืม ครับ เที่ยผมจำบทไม่ได้
<laughs> เออจำบทไม่ได้พูดไงวะ
<laughs>
กูต้องสวัสดีด้วยเหรอทุกครั้งที่อัดเนี่ยฮะ เล่นเลยไม่ได้เหรอแบบมึงดูไปเลยอ่ะเออ
ไม่รู้ เออโอเค ผมฆ่ามอนสเตอร์รออยู่
พี่เป็น พี่เป็นสาย สายยิงไกลระยะไกลที่ใช้ดาบเป็นไง
โคตรเจ๋งอ่ะ
เจ๋งสุดๆเลย
มาเร็วมาเร็ว KAImoon มาเร็ว
ไข่หมุนกำลังไป
มอนสเตอร์เต็มเลย KAImoon
ไข่หมุนกำลังไปรอก่อนไอ้เชี่ยพอกูอัดปุ๊บไก่ขันเลยเห็นไหม ตอนแรกแม่ง ตอนแรกแม่งก็ขันอยู่หรอก แต่มันไม่ขันทีขนาดนี้พอบอกว่าจะอัดจะอัดแม่งเริ่มขันแล้วกวนตีนชิบหายเลย
เป็นงาน
ไก่เป็นงาน แบบตอนนี้บ่ายนะบ่ายแม่งก็ขันอะคิดเอา
ตลอดเวลาไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าจะขัดตอนเช้า
แม่งขันได้กวนตีนมาก
<laughs>
ไก่เป็นงาน น้องก้ามันไม่เป็นงานเลย
อ้าวอยู่ๆก็น้องกาเฉย
<laughs> ทุกอย่างเป็นความผิดของน้องกาแหละ ที่รายการนี้มีไว้ให้คนปัญญาอ่อนดูก็เพราะน้องกาเลย
โอ้ ใช่เหรอ
เอาเล่นนะครับไม่มีใครปัญญาอ่อนทุกคนสุดหล่อสุดสวยกันทั้งนั้นเลยคนที่ดูรายการนี้โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวย
อืม โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวย
<laughs>
ให้ผม
กากาซาดิส
ระเบิดเลยไหมหรือว่าให้รอ
ไหนไหนเตียงอยู่ไหน
มามา นั่นน่ะซ้ายซ้ายซ้าย
กาซาดิสจังเลยกาใช้แส้ซะด้วย
อืม
อะไรอะไร
เดี๋ยวไประเบิดให้
น้องกาซาดิสใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ตูม
ทุกคนนะทุกคนไม่เบื่อ KAImoon คนรัก KAImoon ใช่ไหม เดี๋ยวนี่ เฮ้ยกูยิงแม่งไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ยเอามาแล้ว
ไอ้เชี่ย เอาเกิดเลยเหรอไม่รู้เรื่อง
อ่ะ ไม่ใช่มันมาละ
พี่เราเราไปยืนตรงมุมมายืนตรงมุมมายืนตรงนี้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 ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้มันจะตีเราไม่ได้มันจะตีเราไม่ได้
ตอบพ่อมึงสิไอ้เหี้ยโคตรขี้โม้เลยไอ้สัตว์ โม้ไอ้เหี้ยโม้
เอ้ย ไม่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  คนเรามีผิดพลาดกันได้ KAImoon
ยิงไม่ได้
นายเข้าใจผิดแล้ว
ดูแต่แมวสิ พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
มามามาพี่
เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเพิ่งดูจอ ปีศาจลาย ร้ายแรง ไปนักหรอ เอาแล้วเลยเอาอีกเหรอ
เอาอีกสิ
ผิดพลาด เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับท่านผู้ชม
ตีได้มันตีได้เมื่อกี้แค่ผิดพลาดเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
ผิดพลาดนิดหน่อย
น้องก้าสายซัมมอนพี่ KAImoon สายอะไรวะ สายมาลี
ใช่เหรอวะ
ปังว่างปัง
สายสายเมลีแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่สายอะไรนะ
สายเอ่อปืนปืน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรวะ กันเหรอ
สาย แลนไกลระยะไกล
ระยะไกลภาษาอังกฤษพูดไง
แลนแลน
เอาวะ น้องก้าภาษาอังกฤษวันละคำ
อืมวันละคำโอเควันเนี้ยเอาวันเนี้ยได้คำว่า
แลนแปลว่าไกลนะครับ
วันนี้ได้คำว่าโอเค
โอเค มามึงวะ มา
มามาพี่ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอันนี้อันนี้ได้ชัวร์
ไอไออันนี้ไม่ผิดพลาด
ไม่ผิดพลาดไม่ผิดพลาด
ออกมาแล้ว
วันนี้
ไอเชียเบนกำลังมา
ดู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 
เบน เบน เบนโอ้ไม่ดูไม่ดูไอเชี่ยกล้ามึงดูพ่อมึงสิ
ดูดู ดู
มึงหลอกฆ่ากูมึงหลอกฆ่ากูหลอกฆ่ากูสัตว์มึงหลอกฆ่ากู
เฮ้ยมันได้จริงๆแต่
ไม่เห็นได้เลยโคตรยี่พี่โม้ว่ะเห็นไหม
ไอ้เหี้ย
ได้พ่อมึงสิ ไอเหี้ยมึงโดนฝรั่งขี้นก
อะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ฝรั่งขี้น้องมันได้จริง
มึงโดนคนไทยขี้นกเหรอ
ๆไม่ มันได้แต่บอสมันเหลี่ยมอะบอสมันวับ
นี่ master mode นี่ master mode ไงกะมันคนละระดับ
ไม่ไม่แต่บอสมันไอคนนี้เขาก็มาได้หมดแต่บอสบอสมันว้ามาหาเราเลยอ่ะโกงเกินบอสบอสโปรชัวร์
กูว่ามึงโดนฝรั่งขี้นก
ปกติ ปกติบอสมันจะไม่ว้ามาหาเราดิ
ไม่กะมึงโดนฝรั่งขี้นกกะไม่ก็คนไทยขี้นกอะกะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  เราต้องแก้มือเราสร้างสร้างใหม่ก่อน
ผมลืมบอกอะไรครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมจะบอกนะยื่นหูมาใกล้ๆสับแนวกูด้วย
เฮ้ยเราหาไม่เจอว่ะพี่ขาดอีกอันหนึ่งงั้นเราระเบิดก่อนแล้วกันไปขุดเหมืองกันก่อนไป
งั้น
มาเร็วทางนี้
โอเคโอเคเตรียมพร้อมก่อนเนาะ กูตายกูตาย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เจอกล่องพอดีเลย
เฮ้ย เฮ้ย น้องกล้าคิดว่าจะเร็วกว่าพี่เหรอ
ได้เลย
ของกากากเมาที่บัฟดิ
เออโอเค จริงยาวบาร์ไปแล้วกันไรประโยชน์ละ
แต่ยาวับมันเร็วกว่านะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ประกาศภาพซอยเอวได้ทั้งคืน กล้าพูดเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กล้าพูดอะไรอ่ะ
จะจะไปซอยเอวให้เอ่อเอ่อผู้จ้างเหรอ
เออพี่จ้างวานไง
คนคนมีความสามารถพิเศษนะครับซอยเอวได้ทั้งคืนอ๋อ ผมรับคุณเข้าทำงานครับ
โอ้ จับมือหน่อยครับ ใช่ไหมนี่ไงก็บอกแบบนี้ก็ได้นะจริงๆอะแบบผมนวดให้ปู่ทุกวันครับปู่ผมชอบมากอะทำไงโอ้รับเขาทำงานครับผมปวดหลังพอดีไงโอ้
What the fuck
อาจจะมีก็ได้นะแบบ อาจจะมีก็ได้
ไอ้เหี้ยบริษัทมึงเจ๊งแน
บริษัทจริง
่
แบบหมอดูประจำเอ้ยหมอนวดประจำบริษัทไง
ไอ้เหี้ย
เปิดคอร์สสอนเป็นหมอนวดด้วยอะไรประมาณนี้บริษัท
What the fuck ไอ้
มีแผนกหมอนวดไงแบบพนักงานคนไหนปวดหลังปวดเมื่อย
มึงเจ๊งแน่
กระดูกขัดข้องอะไรก็ไปหาหมอนวดได้ เผื่อมีไงเขาเรียกว่าสวัสดิการบริษัทไง
มึงเจ๊งแน่บอกเลย
ส่วนหมอนวดก็ได้ทิปไปอืม
เจ๊งแน่บอกเลย
นวด นวดฟรีนนวดฟรีน แต่แต่จริงๆก็เงินเดือนพนักเอ้ยเงินเดือนให้เงินเดือนหมอดูเอ้ยหมอนวดไง แล้วก็จ้างแผนกหมอดูด้วยเผื่อพนักงานคนไหนชอบดูดวงไงแบบหกเก้าอะไรประมาณนี้เลขออกอะไรงวดหน้าหมอดูโคตรแม่นอะไรแบบนี้ ไม่เจ๊งไม่เจ๊ง เขาเรียกว่าบริษัทในฝัน ในฝันจริงๆนะแบบอยู่แค่ในฝันน่ะ
โอ้เพนกวินตายซะ ทำไมถึงมีเพนกวินเดินบนภูเขาน้ำแข็ง อ๋อไข่หมุนต่อผม
หนึ่งพี่ไม่ว่าง
ทำไมถึงมีเพนกวินอยู่บนภูเขาน้ำแข็ง
เพราะเพนกวินมันบินได้กล้าไม่รู้เหรอมันเป็นสัตว์สปีชีส์สัตว์ปีกอะมันบินได้
ว้าว ผมเพิ่งเคยรู้เนี่ย ด้วย
เอานี่ไปกล้า
อะไร
อันนี้ไงที่ที่เรียกลูกตา
ไม่เอาที่เรียกลูกตาไม่เอา
ลูกน้องอะ เอาเลยไหม ยังยังไม่เซฟเลย
อืมผมยังรีอ่าอ่าอ่าลองก่อนก็ได้โอเค ผมยังไม่มีคนเลือกผมยังรีไม่เต็มนะ <coughs> อาจจะคนละฝั่งก่อนเฮ้ย เราต้องตีลูกตามันใช่ไหม
เยส พี่ว่าแผนกล้าใช้ไม่ได้
ไปได้ เชื่อใจในแผนของฉัน
มันไม่ดูดเลือดอะ
บอสตัวนี้มันโหดจังเลย
มันโหดกว่าหนอนใช่ไหมหนอนมันยังแบบอันนั้นอยู่
เออ
พอรู้เรื่อง
พี่เอานี้ไปเอานี้ไปเอานี้ไป โยนให้เราโยนให้เราเห็นปะข้างล่างอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
เก็บมาใช้เลย
เอ้ยเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม
เออ
เลือดเพิ่มฉับพลันเขาเรียกเหมือนกันเลือดเพิ่มฉับพลัน กล้าไหวไหม
เอ่อรออีกสามสิบวิได้ไหม
ได้ แต่เราได้อันแดง
ทำไมไม่รอ
แต่เราได้อันแดงๆมาแล้วนะ
โอเค
มันต้องแบบ อาวุธประเภทไหนอะเยอะๆอะ สู้กับพวกเคียนี่
ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
อาวุธประเภทกล้า แบบ โดนหมู่อะเออใช่โดนหมู่อะ
แต่ผมน่ะเหรอ พี่พี่มากดใช้ปืนนี่นะใช้ไอ้นะ
ไม่มีหิมะไม่มีหิมะ
<chuckles> อ๋อเดี๋ยวผมโยนให้เลย แล้วค่อยไปเก็บเอา
โอเค
นั่นอ่ะแปดร้อยอันนั่นอ่ะ <chuckles> โยนทิ้งไว้
ไอพี่พี่โดนสะกดจิต แบบพี่พี่หลงทางอะ
อ๋อ พี่ไปฮิวกันไหมเออพี่เก็บมาแล้วแล้วก็ ใช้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  โดนยาก
ดีวะ แต่ก็ดีนะ
อืม เฮ้ยเอ้ย
ระวังระวัง
พี่เห็นไอ้กลมๆปะกลมๆของผมอะเห็นปะ
เห็นด้วย
อืมมันไม่ไงมันเป็นบอกไงว่าตัวไหนคือตัวจริง
เฮ้ยเฮ้ยมัน มันสลับพี่ เฮ้ยมันมันสะกดจิตพี่
ไม่ผมของของผมของผมมันมีบอกอยู่เว้ยว่าตัวไหนของผมมันมีบอกอยู่ โอ้ย พี่ระวังพี่ระวัง ยี่สิบวินะ ฮิวก่อนไหม
ไอ้เชี่ยแม่งวาร์ปใส่อ่ะ
เฮ้ย เกินปุยมุ้ยของผมโดนมันล็อกอยู่ตรงนั้นเลยโดนล็อกไปเลยอ่ะจับไม่ได้อ่ะ
อืม เมื่อกี้มันวาร์ปใส่เลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ
อาจจะไม่
ห้าวิ เนี่ยเก็บเลือดอ่ะ เมื่อกี้พี่โดนสะกดจิตด้วยโคตรเหี้ย สองวิทนไหวเนาะ ปั๊บวับ รอไปไกลก่อนแล้วค่อย warp ก็ได้ กูจะ warp ไป warp มา หมดละ จะแปลงร่างแล้ว กล้ากล้าพุ่งชนมันนะตอนมันพุ่งใส่กล้า ตอนมันพุ่งมาพุ่งชนแม่งเลยเนี่ย
ใจเย็นพี่
มีแต่เห็ดโอ้ยพี่ติดมุมพี่ติดมุม
ว้าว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 ไหมว้าวไหม
ไม่มี บับไม่ทันเพราะว่าพี่บับช้าปืนผมไม่รัว เห็ดผมก็เฟียวได้
เข้าใจแล้ว
มันมัน
ผมรู้ pattern แล้วผมรู้ pattern แล้ว
มันชะงักมันมันชะงักมันชะงัก
ผมผม ผมรู้ pattern แล้วผมรู้ pattern แล้ว ผมรู้ pattern แล้วพี่ เออผมรู้ pattern แล้ว <laughs> แล้วก็
แค่เลย
ใส่อันนี้เลยนี่โอกาสหลบการโจมตีได้ แล้วก็ได้อะไรอีกวะเมื่อกี้ที่ผมเปิด
อาจทำให้ศัตรูสับสนเมื่อเราถูกโจมตี ทำอะไรได้
ไม่ ไม่มันก็คือศัตรูตีเราไม่โดนอ่ะ มันทำให้ศัตรูตีเราไม่โดน โอ้ยชนะแล้วเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าหกเจ็ดเจ็ด